การฝึกความหยุ่นตัวของข้อต่อและกล้ามเนื้อนะฮะหรือการยืดเหยียดเนี่ยมันจะต้องยึดหลักอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับจากหนังสืออีกเช่นเคย สุขศึกษาม.5 นะครับผม แน่นอนครับผมในแต่ละการเนี่ยฮะเราเนี่ยจะควรที่จะมีการยืดเหยียดให้มันพอเหมาะพอสมเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ทำงานสัมพันธ์กับกล้ามเนื้ออย่างเต็มที่ แน่นอนในส่วนของการวิ่งเหยาะเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้กับกล้ามเนื้อนะฮะก่อนทำการยืดเหยียดเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลย ก็จะมาเชื่อมโยงกันถึงข้อที่1ครับคือการอบอุ่นร่างกาย อย่างจะเป็นการเดินหรือวิ่งนะฮะเพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้กับกล้ามเนื้อก่อนทำการยืดเหยียดนะครับถัดมาคือเลือกกลุ่มข้อต่อและกล้ามเนื้อสำหรับกีฬาแต่ละชนิดครับผมถ้าเราจะเล่นกีฬาอย่างบาสเกตบอลเนี่ยมันก็ข้อต่อตรงแถว ข้อต่อข้อศอกเรานั่นแหละครับคือเราจะได้รับข้อต่อตรงข้อศอกตรงนี้ที่จะยืดเหยียดนะครับผมอันจะหลดไปถึงข้อต่อตรงแถวระหว่างข้อมือเราในตลอดของการรับแล้วก็ข้อต่อนิ้วที่เรารับบาสเกตบอลซึ่งในส่วนนี้มันเป็นการเลือกกลุ่มข้อต่อที่ชัดเจนนะครับหรือจะเป็น ball and socket joint คือส่วนข้างล่างนะครับตรงแถวเชิงอุ้งเชิงกรานไอ้ตรงข้างล่างขาเราอ่ะมันจะมีข้อต่อยืดระหว่างขาอยู่นะฮะเราสามารถหมุนได้360องศาเลยซึ่งตรงส่วนนี้มันจะเป็นส่วนหลักสำคัญนะฮะในการที่เราจะต้องเนี่ยเลือกกลุ่มข้อต่อให้มันชัดเจนในการที่จะเล่นกีฬาแต่ละชนิดนะครับผมถัดมานะฮะแยกกลุ่มข้อต่อและกล้ามเนื้อที่ต้องการยืดเหยียดนะครับเมื่อเราได้รู้ถึงการแยกกลุ่มข้อต่อและกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยมันจะชัดเจนในสิ่งที่เราเนี่ยจะพัฒนานะฮะให้มีการยืดเหยียดที่ไหลลื่นและราบรื่นมากยิ่งขึ้นครับถัดมาคือปฏิบัติอย่างช้าๆไม่ต้องรีบครับและยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ทำงานตรงข้ามกันเสมออย่างทำการยืดกล้ามเนื้อนะฮะหน้าขาและจะต้องยืดเหยียดนะครับกล้ามเนื้อขาด้านหลังด้วยเนาะตรงนี้ชัดเจนมากนะครับ ยืดเหยียดให้มีความพอดีนะอย่ากดกระชากหรือกระแทกครับ ไม่งั้นแล้วมันจะเกิดความบาดเจ็บได้ แล้วก็เมื่อยืดเหยียดจนสุดมุมแล้วให้นิ่งไว้ประมาณ10-15 วินาทีนะครับพร้อมกับหายใจออกนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ใช้ได้จริงเรายืดเหยียดจนสุดมุมเวลาเราแบบว่า ยืนตรงใช้มือเราเนี่ยฮะ กดตัวลงไป นะครับแล้วก็สัมผัสกับตัวตรงเท้าให้ได้โดยที่หลังเราต้องตรงไว้นะ ก็หมายความว่าหลังเราตรงไว้ในกรณีนี้คือเราจะต้องเอามือเนี่ยฮะไป สัมผัสกับเท้าโดยที่เราเนี่ยไม่งอเข่า หลังก็ต้องงออยู่แล้วแหละ <laughs> โอเคนะ ตามนี้นะครับให้ความเข้าใจกันถัดมาสุดท้ายนี้นะครับใกล้ละยืดเหยียดอย่างน้อย 2-3 ครั้งในแต่ละข้อหรือแต่ละกล้ามเนื้อนะครับเพื่อที่จะได้มีความราบรื่นเป็นการเตรียมพร้อมนะฮะแล้วก็ทำได้ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายนะครับใช่แล้วครับผมจะเป็นการ cool down หรือว่าจะ warm up นะฮะแล้วแต่เลยซึ่งนี่แหละครับคือความสำคัญของการยืดเหยียดสุดยอด